้กกาารยนผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับวันนั้นผมไปที่ทำงานของพ่อผมเห็นกับตาพ่อผมและเพื่อนๆมีของพิเศษกันทุกคนเลยนี่อาบอลอาบอลมีไม้ไกลสิทครับบูกไปมาร่ายเวทมนต์ มินครับน้ามิน้นเพิ่มพลังด้วยผ้าคลุมพิเศษเท่ต่อด้วยดาบเลเซอร์ของนัดเจนพอดาบเลเซอร์ชี้ไปตรงไหนดูที่จอสิครับอ้ทุกคนตาโตกันหมดส่วนคนนี้พ่อผมเองยพ่อผมมีนี่เลยลูกโลกมหัศจรรย์เอาไว้ชี้ทางสำรวจขุมทรัพย์ไปได้ทุกที่ ทำอะไรอยู่ครับลูกวาดรูปครับล,ลูกวาดพ่ออยู่เหรอครับใช่ค่ะจริงๆแล้วพวกเขากำลังสร้างโอกาสให้ใครหลายๆคนอยู่ครับส่วนเอกสารที่เหลือเนี่ยผมขออนุญาตน,น,นะครับวาดโอกาสให้ความฝันของพวกเขานั้นเป็นจริงขอบคุณนะคะน้ำมินช่วยเพิ่มโอกาสให้คนที่ต้องการต่อย,ยอดเส้นทางธุรกิจตรงนี้ได้เลยนะคะทางนี้นะคะณเจนกับเพื่อน ชี้โอกาสใหม่ๆจากบทวิเคราะห์ที่เฉียบคมส่วนคุณพ่อก็คอยนำทางสู่โอกาสการลงทุนที่กว้างไกลพลังของพวกเขาไม่ได้มาจากของวิเศษแต่มาจากประสบการณ์และความมุ่งมัน่นเพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน50ปี เกียรตินาคินพัทเระเ